สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยมีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ไม่ได้ใช้งานเช่นพัดลม power bank ต่างๆเหล่านี้จะเป็นโคมไฟก็แล้วแต่อย่าเพิ่งทิ้งนะครับเพื่อนๆเราจะมาดูขั้นตอนหรือวิธีการตรวจเช็คกันแบบง่ายๆนะครับสิ่งเหล่านี้สามารถนำเขากลับมาใช้งานได้ใหม่โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อใหม่เลยนะครับ นี่เลยลุงตุ้ยก็มีอุปกรณ์หลากหลายมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ลุงตุ้ยชอบใจ power bank ตัวนี้มากเลยนะครับเป็นแบต1ก้อน เขาระบุไว้ที่ 5,000 มิลลิแอมเลยนะครับความหมายก็คือเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆได้นะครับชาร์จโทรศัพท์ หรือเป็นแบตสำรองนะครับใช้แบต1ก้อนเราจะมาหาการ ปิดข้างหลังตรงนี้ก่อนนะครับมันไม่มีน็อตยึดมันจะต้องใช้เหล็กบางๆเข้าไปแงะขึ้นมาต้องค่อยๆทำนะครับถ้าทำแรงเดี๋ยวมันหักนะครับนี่เราต้องค่อยๆไล่ไปทีละนิดนะครับนี่เอาเหล็กมาช่วยงัด ต้องทำเบาๆมือนะครับนี่ ค่อยๆไล่ไปทีละนิดนะครับ จนกว่าเขาจะคลายตัวออกมาแบบนี้นะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วมันก็จะหลุดแล้วนะครับแต่ว่าเราอย่าเพิ่งงัดทีเดียวนะครับ นี่เราก็ค่อยๆทำแบบนี้เลยอันนี้เป็นขั้นตอนแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับเผื่อจะได้ประโยชน์ นี่ ลุงตุ้ยก็เปิดมาถึงตรงนี้แล้ว อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับนี่เมื่อเปิดออกมาเราก็จะเห็นแบตเตอรี่18650แบบนี้นะครับ1ก้อน ตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงทิ้งมาหรือว่าทำไมเขาถึงมาขายถูกเมื่อเราตรวจสอบข้างในแล้วแผงวงจรเขายังอยู่ในสภาพใหม่อยู่เลยนะครับตรงนี้ปัญหาก็คือน่าจะอยู่ที่แบตตัวนี้นะครับแต่แบตตัวนี้ไม่ได้ระบุโวลต์หรือแอมป์อะไรไว้เลยนะครับเราลอง test ดูนะครับวัดได้ 2.83 โวลต์ก็แสดงว่าใช้งานไม่ได้แบต พลังงานไม่พอนะครับต่อมาเดี๋ยวลุงตุ้ยจะเอาแบตมือ2ของลุงตุ้ยนะครับตัวนี้ 3,000 มิลลิแอมป์มีไฟอยู่ 4.04 โวลต์เลยนะครับเอามา test กับตัวนี้ดูนะครับ นี่เราก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ต้องดูขั้วบวกลบให้ถูกต้องนะครับอย่าสับข้างกันไม่ได้นะห้ามสลับกันเด็ดขาดเลยนะครับเมื่อเราใส่เข้าไปแล้วลองมา test ดูอันนี้มีไฟนะที่ลุงตุ้ยวัดให้ดู4ขีดเลยใช่ไหมครับตรงนี้นะนี่ไฟโชว์แบบนี้แสดงว่าเขาพร้อมที่จะใช้ จ่ายพลังงานได้แล้วนะครับตรงนี้เราก็ทำการ ดึง มีหัวชาร์จ iPhone อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นที่ชาร์จของ iPhone แล้วก็มีหัวชาร์จ Type C ด้วยแบบนี้นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับ โทรศัพท์ต่างๆรุ่นต่างๆส่วนมากจะเป็นหัวไทซีแบบนี้นะครับอันนี้ลุงตุ้ยก็มาใช้กับอุปกรณ์ที่ลุงตุ้ยทำเป็นโคมไฟนะครับเป็นหัวไทซีนี่โชว์ไฟแบบนี้เลยนะครับแสดงว่าจ่ายไฟใช้กันได้นะครับอันนี้ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยเสียบให้ดูใหม่นะครับเมื่อกี้นี้ดึงเร็วไปนิดนึง นี่เห็นไหมเพื่อนไฟโชว์แบบนี้เลยก็เป็นอันใช้ได้นะครับตัวนี้ power bank ตัวนี้น่าจะใช้งานได้ดีแน่นอนเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องหาแบต สภาพใหม่ๆเลยนะครับอันนี้ลุงตุ้ยใช้แบต มือสองเป็นงาน DIY นะครับลุงตุ้ยก็ต้องใช้แบตพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนจะให้ดีมีคุณภาพซื้อแบตใหม่ๆแอมป์สูงๆแบบนี้เลยนะครับราคาก็จะสูงนิดหน่อยนะครับก็จะใช้งานได้เป็นปกติเอามาเสียบกับพัดลมที่เป็นหัวไทซีก็ได้นะครับ power bank ส่วนมากที่ลุงตุ้ยเจอจะเป็นหัวมินินะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นหัวไทซีก็เลยได้โอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับตรงนี้ก็แบ่งปันกันนะครับตรงนี้มันชาร์จอยู่นะครับนี่ก็จะกระพริบแบบนี้เลย เห็นไหมครับง่ายนิดเดียวเลยหรือว่าจะชาร์จโทรศัพท์ สมมุติในกรณีที่เราออกไปข้างนอกเราไม่ต้องพก power bank ใหญ่โตเลยนะครับเอาอันเล็กๆแบบนี้นะครับเหมาะสำหรับสุภาพสตรีก็ได้นะครับเป็นแบตสำรองนะครับนี่ไว้ใช้งานยามฉุกเฉินนะครับนี่เราก็มีแบตสำหรับชาร์จไฟเอาไว้ใช้งานอันนี้น่าจะเพียงพอนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์นี่น่าจะใช้ได้ หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้นะอย่างที่ลุงตุ้ยบอกนะเพื่อนต้องหาแบตใหม่ๆมาใส่นะครับ ถึงจะได้คุณภาพที่ดีเพราะฉะนั้นตัวนี้ สรุปแล้ว โอเคทุกอย่างใช้ได้หมดเพียงแต่ว่าเราต้องนำแบตเตอรี่ที่มีไฟ เต็มแล้วก็แอมป์สูงๆนะครับ ลุงตุ้ยก็ไปค้นหาได้ แบตมา2ก้อนเป็นแบต18650เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ 4,800 มิลลิแอมป์เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับว่าชุดที่ลุงตุ้ยทำนี้เป็นแบตสำรองทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบตมือสองเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับ ต้องใส่แบตใหม่ๆเลยนะครับนี่อันนี้แค่ 2,800 เองนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับโอเคก็เป็นอันใช้ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราใส่ขั้วให้ถูกก่อนนะครับนี่เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไป ชาร์จผ่านตัววงจร power bank กันเลยนะครับตรงนี้ลุงตุ้ยให้ดูว่ามันก็มีไฟโชว์อยู่อย่างนี้นะครับนี่4ขีดแต่ว่ามันเริ่มกระพริบนะครับ เราจะใส่ ฝาครอบเข้าไปก่อนนะครับเราปิดเอาไว้ให้เขาแข็งแรงก่อนแบบนี้นะครับ นี่เลย เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วตรงนี้นะครับ เช็คดูความเรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่เราจะปิดฝาครอบลงไปแบบนี้นะครับ กดลงไปแบบแรงๆเลยนะครับมันก็จะล็อกแบบนี้ครับ โอเคก็เป็นอันใช้ได้นะเราก็มี power bank สำรองไว้ใช้งานได้ แบบง่ายๆเลยนะครับอันนี้ถ้าซื้อใหม่ก็ซื้อได้นะครับลุงตุ้ยก็อยากจะให้ เพื่อนๆรู้ว่ามันสามารถที่จะ ฟื้นฟูได้นะครับด้วยการตรวจเช็คอย่างที่ลุงตุ้ยทำให้เพื่อนๆได้ดูแบบนี้นะครับอันนี้เราก็ชาร์จแบตมันก็จะเต็มอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ต้องไปเลี้ยงไฟตามวงจรต่างๆนะครับมันก็จะขาดไปนิดหน่อยแบบนี้นะนี่เราก็ชาร์จให้เต็มก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ เมื่อเรารู้ว่าตรงนี้ใช้งานได้แล้ว นี่เดี๋ยวเราจะทำขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเทส กับพัดลมเลยก็ได้นะครับนี่สมมุติว่าเราจะใช้ไฟตัวนี้ผ่าน power bank ตัวเล็กของเราแบบนี้นะครับนี่เราก็สามารถเปิดปิดพัดลมได้เลยนะครับ นี่ อันนี้ ชาร์จแบตที่ลุงตุ้ยทำให้ดูนะครับมันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับก็คือแบตเตอรี่ตัวข้างในของพัดลมมันก็ จะหมดเหมือนกันนะครับนี่เราก็เปิดปิดพัดลมได้เป็นปกติเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้สามารถที่จะ นำเข้ากลับมาใช้งานได้แบบ ง่ายๆเลยนะครับถ้าเพื่อนเจอสภาพนี้หรือว่ามี power bank แบบนี้อยู่แล้วมันใช้งานไม่ได้ให้ทำแบบที่ลุงตุ้ยทำให้ดูเลยนะครับลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ดูแบบนี้นะครับนี่เราก็เช็ดทำความสะอาด ตัวนี้นะครับ นี่ ใช้น้ำมันลุงตุ้ยก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำมันรอนสันนะครับมันจะเก็บคราบ สกปรกต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยนะเพื่อนๆ ตัวนี้ลุงตุ้ยก็ทำแบบนี้ตลอดเลยนะครับทุกชิ้นงานที่ลุงตุ้ย ทำงานเกี่ยวกับ DIY นะครับมันสามารถ เช็ดได้สะอาดจริงๆนะครับนี่ลุงตุ้ยก็มีตัวนี้มาให้เพื่อนๆได้ดูเห็นไหมครับตรงนี้ง่ายนิดเดียวเลยนะเรา ก็สามารถที่จะนำเข้ากลับมาได้แบบง่ายๆเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องตรวจเช็คด้วยนะครับเวลา ถ้าเราชาร์จแล้วมันเก็บไฟไม่อยู่เราก็ต้องไปเช็คที่วงจรนะครับแต่ว่าตรงนี้ลุงตุ้ยดูสภาพการเปลี่ยนแบตขั้นตอนแบบนี้ง่ายๆก็ทำไปก่อนนะครับ เผื่อมันใช้งานได้ดีเราก็จะได้มีpower bank สำรองไว้ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับยามฉุกเฉินตัวนี้เมื่อเราเก็บสายไฟเข้าไปในช่องของเขาแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยดึงให้ดูนะเมื่อมันลงไปอยู่ในช่องแบบนี้เรากดลงไปมันก็จะเป็นเหมือน หูหิ้วนะอันนี้เราก็สามารถหิ้วเห็นไหมครับอันนี้เหมาะกับสุภาพสตรีได้เลยนะครับตัวนี้ เด็กๆก็น่าจะได้นะครับเอาไปห้อยเอาไว้เผื่อ เวลาจำเป็นนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งพร้อมใช้งานนะครับก็ดีกว่านำไปทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้เรามาแบ่งปันกันนะครับลุงตุ้ยก็ มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุขทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ